สวัสดีครับ เพื่อนๆชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่าย M หกสองสี่ศูนย์ SUS ครับ หกสิบสองแรงครับตัวใหม่ของคูโบต้าครับ ออกมาได้สักปีหนึ่งแล้วครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ ตัวเพิ่งซื้อได้สัก สามสี่เดือนครับรถน้าครับ ไถผานหกครับ ตัวนี้พิเศษก็คือ เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle ครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ ปกติเวลาเราจะเดินหน้าถอยหลังเนี่ย พวกรุ่น L หรือว่ารุ่น M ตัว ตัวอื่นๆนะครับก็ ต้องเหยียบคลัตช์ครับยกเว้นแปดห้าเก้าห้า ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็มาอยู่ใน M หกสองสี่ศูนย์ แล้วครับ น้ำหนักรถตันเก้าครับไม่มีเวท งานนาก็ดีงานไร่ก็ได้ครับ นี่พอดีใช้ นาแกใช้ผานของรถไถฟอร์ดครับ ใช้ผานเก่า เอามา ใส่กับรถใหม่ครับก็ใช้ได้ครับผานฟอร์ด นี่เดินตามให้ดูเลยครับ ไถกบหญ้าครับ โอ้หญ้าอย่างรกครับ ปลูกปอเทืองไป ผมก็เคยปลูกเหมือนกันครับเป็นแบบนี้แหละครับหนักกว่านี้อีก ปอเทืองไม่มีดอกสัก สักดอกเลยครับ ปลูกไม่พอมีครับ ปีนี้ หนอนมันกินครับ ปอเทือง ปลูกไปก็ เสียแรงเปล่าเลยครับ กลับกลายเป็นได้หญ้าแล้วครับคราวนี้ หญ้านี่ก็ ไม่ใช่ว่าจะตายง่ายๆนะครับหญ้า แปลงของผมที่ไถไปนี่ผมไถ ฐานเจ็ดนี่ สี่ครั้งแล้วครับ จริงๆหญ้ารกๆอย่างนี้ควรไถพันสามนะครับ ไถให้มันกบให้มันหมักกันเลยครับ ดูอีกรอบครับ ออกมาจากคูโบต้าอนันตพันธ์ครับ รถยังใหม่ๆคลิกเลยครับสียัง โคลนยังไม่ติดล้อเท่าไรเลยครับเนี่ย เดินไปถ่ายไปก็เหนื่อยไปครับนี่ แรงดีอยู่ครับไม่ได้เร่งเครื่องอะไรนะครับ คนขับ แกก็ถนอมรถนะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ครับ ตัวรถอย่างเดียวเลยครับ เดินไม่ทันครับ ดูห่างกันแล้วกันครับ สองเพลานี่ขับง่ายแล้วครับเคยขับพอใครเคยขับเพลาเดียวมานี่ เมื่อยมือครับ ถ้าขับสองเพลานี่ สบายครับ แต่มันก็แพงนะครับรถคูโบต้า แต่ว่าใครเคยใช้ฟอร์ดแล้วอยากใช้คูโบต้าก็ ลองดูนะครับ เพราะผมก็ใช้ฟอร์ดมาก่อนแล้วก็ ซื้อคูโบต้าครับ คือเราใช้ฟอร์ดมันก็เป็นรถเก่านอกนะครับ เราก็อยากใช้รถใหม่บ้างครับบางคนบอกโอ้แพงทำไมไม่ซื้อฟอร์ดครับ ก็ซื้อฟอร์ดมาแล้วครับ ลองเปลี่ยนเป็นคูโบต้าบ้างครับ ใครก็อยากใช้รถใหม่กันนะครับ ผ่านมาแล้วครับ รถไถฟอร์ด อยู่มา ตั้งแต่รุ่นปู่แล้วครับ ห้าสิบหกสิบปีแล้วครับรถไถก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับฟอร์ดนี้ ใช้ทนไม้ทนมือดีครับ ใช้แบบไม่กลัวพังครับ ของเขาดีอยู่แล้วครับฟอร์ด แบรนด์เขาเกิดมา เกิดมาแรกๆเลยครับเกิดมาก่อนคูโบต้าอีก คูโบต้านี่น้องใหม่แล้วครับ